สวัสดีครับ วันนี้ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดู NVDR นักลงทุนต่างประเทศหรือต่างชาติ หรือเป็นนักลงทุนไทยแต่ว่าไปซื้อผ่านเป็น NVDR เข้ามานะครับว่าจะเก็งกำไรอะไรนะครับเพื่อเพื่อจะเก็งว่าในอาทิตย์ถัดไปนั้น หรือหลังจากกลับสงกรานต์มานั้นจะมีโอกาสเข้าทำกำไรต่อแล้วก็พุ่งขึ้นไปต่อนะครับสำหรับ set นะครับปิดล่าสุดนะครับวันวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับก็ลบไป สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า เนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้และอีกหลายวันนะครับเป็นการหยุดทำการของ set ก็เลยต้องทำการขายล่วงหน้านะครับก็ขายทำกำไรล่วงหน้านะครับแล้วก็ rebalance พอร์ตตัวเอง หลังจากเปิดขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นศักราชใหม่ของปีใหม่ของไทยนะครับเพราะนั้นก็เลยต้องทำการขายเอาไว้ก่อนนะครับราคา set ก็ลบไป สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า แล้วก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหกจุดสามหกแปด สาม สามหก จุดนะครับก็ยังคง sideway down ลงมา ทีนี้เราจะไปดู NVDR นะครับว่านักลงทุนที่เป็นทั้งต่างชาติแล้วก็นักทุนชาวไทยที่ปลอมตัวไปซื้อ NVDR นั้นนิยมเข้าอะไรนะครับแล้วก็มี volume มากที่สุดนั้นตัวใดบ้างนะครับเราจะดู ห้า ตัวนะครับซึ่งตอนนี้ก็เข้ามาเรียบร้อยก็ตัวแรกก็คือ ที ที บี นะครับมาดูว่า ที ที บี นั้นมีโอกาสและเป็นจังหวะที่จะทำกำไรต่อไปอย่างไรนะครับเราก็ใส่เครื่องมือ indicator ที่เราใช้ประจำนะครับจังหวะของ ที ที บี นั้นเป็นจังหวะที่จะค่อยๆทำกำไรกลับขึ้นไปนะครับยังคงเก็งกำไรได้นะครับราคาก็จะค่อยๆ sideway พุ่งขึ้นไปตอนนี้ราคาปิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะครับตัวนี้เข้าเก็งกำไรได้โดยราคากำลังเลือกข้างเรียบร้อยแล้วนะครับเลือกอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ Bollinger Band สามเส้นนะครับเส้นกึ่งกลางก็คือบ่งบอกว่าเป็นขาขึ้นหรือขาลงตัวนี้เราก็ดูแล้วว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับ ที ที บี นะครับวันนี้ก็มี volume เข้าไปทั้งสิ้น ยี่สิบห้าจุดแปดสาม million ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับเป็นตัวแรกนะครับ indicator นะครับยังคง sideway up ขึ้นมาส่งเสริมว่าราคากำลัง sideway ขึ้นมานะครับยืนยันด้วย parabolic SAR สามจุดไข่ปลาด้านล่างนะครับแล้วก็ volume เป็น volume ซื้อนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดศูนย์เจ็ด นะครับสำหรับ volume ของนักทุนชาวไทยนะครับถัดมานะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ขึ้นไปที่เส้น zero นะครับถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ยืนเหนือเส้น zero ราคาจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับแต่ตอนนี้ราคายังคง sideway ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับเป็นจังหวะอันดีแล้วก็ โอ บี วี ก็กำลัง sideway ขึ้นไป จึงถือว่าตัวนี้เก็งกำไรได้ต่อไปและโอกาสที่จะไปสูงสุดที่ราคา สองบาท สิบห้า สตางค์หรือ สองบาท ยี่สิบ สตางค์นะครับสำหรับ ที ที บี นะครับ สำหรับอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์ที่หลังสงกรานต์นะครับ ราคาก็จะ ค่อยๆเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาท แล้วจะค่อยๆไหลขึ้นไปที่ สอง บาทกว่าๆถ้าเกิดท่านเก็งกำไรไว้ก็ลองเก็งกำไรดูนะครับสำหรับ ที ที บี นะครับ ถัดมา เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ เอ ดับเบิลยู ซี ก็กำลัง sideway ออกด้านข้างนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่า นักลงทุนน่าจะเป็นนักลงทุนชาวไทยนะครับที่กลับเข้ามาซื้อเป็นเป็นเหมือนกับ ใช้ NVDR เป็นนอมินีนะครับ เราก็คาดการณ์จากราคาที่มันเคลื่อนไหวตอนนี้นะครับ ราคาตอนนี้ก็เคลื่อนไหวไปทาง sideway ไปทางด้านข้าง ยืนอยู่ด้านบนของกรอบ linear regression นั่นเองนะครับ วันนี้ก็มี volume เข้ามานะครับที่ ใกล้ๆ เก้าสิบสองจุดสี่ห้า million นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ถึง sideway up RSI แม้ว่าจะโค้งลงเพราะว่า ขึ้นมาชน overbought แล้วก็ราคาก็ย่อตัวลงมาตาม เอ็ม เอ ซี ดี ตัวนี้ราคาเนื่องจากว่าขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้ว ถ้าเราดูแนวโน้มก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ชนเส้นสองร้อยวัน แล้วก็เด้งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งทำกำไรนะครับ จะเป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับสำหรับ เอ ดับเบิลยู ซี เพราะฉะนั้นเมื่อขึ้นไปทำกำไรสูงสุดแล้ว เอ ดับเบิลยู ซี ก็จะย่อตัวลงมา ชนเส้นสองร้อยวันแล้วเด้งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง เป็นตามหลักการและประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ เห็นได้จากเครื่องมือชี้ลงนะครับ เครื่องมือชี้ลง โอ บี วี ก็ชี้ลงแต่ว่า volume ยังลงไม่มากเพราะว่า volume ยังคงค้ำคออยู่ เพราะฉะนั้น เอ ดับเบิลยู ซี เป็นจังหวะลงมาเด้งที่เส้นสองร้อยวัน ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า รอดูต่อไปนะครับ เรายังไม่แนะนำว่า ยังให้เชื่อ หรือต้องเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าท่านลอง ลองดูก่อนนะครับว่าเราจะแม่นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ ถัดมา แอล เอช นะครับ แอล เอช ก็ ราคาก็ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้ว ถัดมา แอล เอช นะครับ ก็ราคาก็จะย่อลงมา แต่ว่านักลงทุนต่างประเทศนั้น ยังคงช้อนนะครับ ราคาที่ สิบห้าจุดศูนย์สี่ million นะครับ ส่วนนักทุนชาวไทยนั้นก็ขายออกไปนะครับ ให้ทุนชาวต่างประเทศเขาช้อนนะครับ นักทุนชาวไทยขายไปที่ ห้าสิบแปดจุดแปดห้า million นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ไปด้านข้าง แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนะครับ เมื่อ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะ sideway down ลงมานะครับ volume ลงนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ไปด้านข้าง แต่ อาร์ เอส ไอ ชี้ลง โอ บี วี ชี้ลง ชัดเจนแบบนี้ ราคาจะย่อลงมา ถ้าไม่มีเส้นสองร้อยวันต้านต้านก็จะลงมาที่จุดต่ำสุด คือกรอบ linear regression ล่างสุด ก่อนที่จะค่อย sideway กลับขึ้นไปในอีกรอบหนึ่งนะครับ ราคาก็เป็นอยู่เช่นนี้นะครับ ราคาขึ้นลง แอล เอช นะครับ แอล เอช ก็รอรับ แอล เอช ที่ที่ หก บาทนะครับ ก็แล้วราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ เจ็ด บาทนะครับสำหรับ แอล เอช นะครับ ถัดมาบ้านปูนะครับ มาดูบ้านปูบ้างเป็นจังหวะอะไรนะครับ จังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ จังหวะของบ้านปูนะครับ โอกาสมีโอกาสที่จะไปชนเส้นสองร้อยวันหรือเปล่านะครับ ถ้าเราดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ โอกาสที่จะขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันที่ราคา เจ็ดบาทสามสิบเก้า สตางค์ก็มีนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี Sideway up volume เข้านะครับ ซื้อที่ เก้าสิบ อ่า หกสิบหกจุดหนึ่งเก้า million นะครับ แล้วก็ โอ วี ก็ sideway up ขึ้นไป ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้น sideway ก็ราคาก็จะค่อย sideway ไปด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไป พุ่งไปชนจุดสูงสุดของกรอบ linear regression แสดงว่าบ้านปูกำลังดีดกลับขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นบ้านปูยังมีโอกาสทำกำไรต่อไปได้อีกนะครับ ก็ฝากดูบ้านปูกันไว้ด้วย โอจะมีโอกาสในวันนี้นะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ตัวที่ ห้า ก็คือ Q House นะครับ Q House ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ท่านดรนิเวศนะครับ วี ไอ ของไทยเรานะครับ ได้ซื้อเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้น คิว เอ ที่ Q House ตอนนี้ราคายังคง sideway ขึ้นไป เป็นแท่งเทียนเขียวหนานะครับ โอกาสต่างๆยังคง sideway ขึ้นไป แต่ว่า volume นั้นเริ่มขายออกมา แต่ว่า volume ขายส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง แต่ว่า volume นักทุนต่างประเทศนั้นเข้า หก ล้านกว่านะครับ หก ล้าน million หก หก ล้าน million นั่นเองนะครับ ตอนนี้ราคายังคง sideway ไปด้านข้างเพื่อเปลี่ยนเทรนนะครับ เพื่อเปลี่ยนเทรนของตัว Linear Regression นะครับ ราคารับที่ สองจุดสามศูนย์ สองจุดสามศูนย์ ส่วนราคา ส่วนราคาต้านสูงสุดตัวนี้ยังคงเป็นแนวต้านอยู่ที่ สองจุดแปด สองจุดสองแปด มาเรื่อยๆนะครับ ราคาจะ sideway ไปด้านข้าง เพื่อรอจังหวะให้เปลี่ยนเทรน เปลี่ยนเทรนเปลี่ยนเทรนของตัว Linear Regression ให้ sideway ขึ้นไป ก็มีโอกาสที่จะกลับฟื้นคืนขึ้นมาหลังจากที่ประกาศผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า ในไตรมาสไตรมาสแรกออกมาสวยงามนะครับ เอฟ สี่สิบห้า ของ Q House ออกมาสวยงาม เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้น อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น ชน Overbought โอ บี วี ยังคง sideway ขึ้นมา ตัวนี้ก็เป็นไปได้ทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับ ถ้าท่านเก็งกำไรก็อาจจะกดอาจจะอดทนทันกำไรไปอีกนานนะครับ เพราะว่าราคาจะกลับขึ้นไปที่ สองถึงสาม บาทนะครับสำหรับตัว Q House นะครับ เราก็เล่าให้ท่านฟังจากแนวโน้มเช่นนี้นะครับ ว่า โอกาสนั้นมีนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนได้พิจารณาดูด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่านชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็กดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ยิ่งชอบไปใหญ่ถ้าเกิดท่านสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามา เริ่มต้นเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ฝากท่านสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูง ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Give it to me like.